เคยรู้สึกไหมคะว่าช่วงนี้ไม่ว่าเราจะทำงานบ้านหนักขนาดไหนนะคะ ก็รู้สึกว่าบ้านเรายังมีฝุ่นอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ยังรู้สึกจามอยู่ตลอดเวลานะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเรามีสิ่งที่มองไม่เห็นในบ้านนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือเครื่องฟอกอากาศ Tefal รุ่น PT สองห้าสามศูนย์ Pure Air Essential รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ และหลาย ๆ บ้านนะคะ อาจจะสังเกตได้ว่าเราหันมาใช้เครื่องฟอกอากาศกันเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพของเราโดยตรงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจนะคะ โรคภูมิแพ้อากาศ หรืออาจจะร้ายแรงถึงขั้นเป็นโรคมะเร็งปอดก็ได้นะคะ ทุกคนน่ากลัวมากๆ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวออนขออนุญาตแกะกล่องนะคะ ขอเอากล่องมาวางตรงนี้นะ พอเสียบปลั๊กแล้วนะคะ ก็ได้ยินเสียงตึ๊ดอย่างนี้ แปลว่าเครื่องพร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่ออนจะมาสาธิตการใช้งานนะคะ ออนจะมาขอพูดถึงเจ้าเครื่องตัวนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะสามารถกรองฝุ่นนะคะได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ การกรองเนี่ยได้ถึง สาม ระดับเลยค่ะ นั่นก็คือ Pre-filter Active Carbon Filter และ Particle Filter นั่นเองค่ะ และเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะจะครอบคลุมได้สูงสุด เก้าสิบ ตารางเมตรค่ะ แล้วเรามาดูที่ไส้กรองแต่ละชั้นกันเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือไส้กรองนะคะ ออนจะเปิดออกมาให้ดูค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะชั้นแรกนะคะ หรือว่า Pre-filter นั่นเองค่ะ จะเป็นไส้กรองชั้นแรกชั้นนอกสุดนะคะ ดึงออกมาล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเป็นสิ่งเดียวนะคะ เป็นฟิลเตอร์เดียวที่เราสามารถทำความสะอาดเองได้นะคะ แต่สำหรับตัว two in one Active Carbon Filter and Particle Filter นะคะ ตัวนี้เนี่ยห้ามล้างเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ฟิลเตอร์เนี่ยเสียได้และอาจจะต้องเปลืองเงินนะคะ ซื้อฟิลเตอร์ใหม่ด้วยเนาะ มาดูกันที่ไส้กรองชั้นที่สองนะคะ นี่ก็คือ Active Carbon Filter นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยกรองกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เจ้าตัว Active Carbon Filter เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ งั้นมาดูที่ไส้กรองชั้นสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ ไส้กรองชั้นสุดท้ายชั้นที่สามของเราคือ HEPA Filter หรือที่หลายคนรู้จักก็คือ Particle Filter นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกรองฝุ่นแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ PM สองจุดห้า ก็สามารถกรองได้ละเอียดมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะคะ ของเครื่องฟอกอากาศรุ่น PT สองห้าสามศูนย์ ตัวนี้กันบ้างค่ะ จะบอกว่าเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ปุ่มแรกนะคะ ก็คือปุ่ม Start นั่นเองนะคะ จะเป็นปุ่มนี้เลยค่ะ กดลงไปปุ๊บ เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะคะ จะเริ่มเป็นระบบออโต้นะคะ อยู่ที่ระดับที่หนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วกดที่ปุ่มพัดลมนะคะ สามารถเพิ่มระดับได้ถึง สาม ระดับค่ะ ตัวปุ่มพระจันทร์ตรงนี้นะคะ ก็คือ Night Mode นั่นเองค่ะ ก็จะใช้สำหรับเวลากลางคืน ไม่อยากให้รบกวนเวลาที่เรานอนหลับนะคะ เขาจะใช้เสียงแค่ สี่สิบ เดซิเบลเท่านั้นเองค่ะ และถ้าเราอยากตั้งเวลาปิดของเครื่องนะคะ ก็กดตรงที่ รูปนาฬิกาตรงนี้เลยค่ะ เวลาปิดนะคะก็จะมี หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง และ แปด ชั่วโมงนั่นเองค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีเด็กๆนะคะ ป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยเผลอไปปรับโหมดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีระบบ Child Lock นั่นเองค่ะ กด สอง ปุ่มนี้นะคะ ก็คือปุ่มพระจันทร์นะคะ แล้วก็ปุ่มนาฬิกากดพร้อมกันอย่างนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ว่าออนจะมีอีกรุ่นมาแนะนำค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือ Pure Air PT 3030 นั่นเองค่ะ มาในรูปทรงดีไซน์ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วจะบอกว่าตัวนี้นะคะสามารถกรองอากาศได้พื้นที่สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็การกรองของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ส่วนไส้กรองของเขานะคะก็จะมี สาม ระดับนะคะ จะมี Pre-filter two in one Allergy Plus แล้วก็ Active Carbon Filter ค่ะ และตัวนี้นะคะ ระบบการใช้งานต่างๆเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับตัว PT 2530 เลยค่ะ ก็คือเวลาเปิดนะคะ ก็คือกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมาออโต้อยู่ที่ระดับ หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ ใบพัดสามารถเพิ่มได้ สาม ระดับเหมือนกับ PT 2530 ค่ะ แล้วก็สามารถตั้งเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติได้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง และ แปด ชั่วโมงค่ะ มีระบบ Child Lock เหมือนกันนะคะ และไฮไลท์ของตัวนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับคุณภาพอากาศภายในห้องของเรานั่นเองค่ะ จะได้คอยดูนะคะว่าห้องของเราสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โดยจะแสดงผลออกมานะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นไฟสีต่างๆ ตรงนี้นะคะ สีแรกนะคะก็คือสีแดงนะคะ แปลว่าห้องของเรามีมลพิษทางอากาศสูงค่ะ ถ้าไฟสีม่วงนะคะก็คือห้องของเรายังมีมลพิษในอากาศอยู่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเป็นไฟสีฟ้านะคะ นั่นหมายถึงห้องของเราปลอดมลพิษนะคะ ห้องของเราสะอาดสามารถหายใจได้อย่างสบายใจเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังออนพูดถึงเครื่องฟอกอากาศทั้ง สอง รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น PT 2530 Pure Air Essential หรือจะเป็นรุ่น Pure Air PT 3030 หลายๆ คนก็อยากจะไปหาซื้อเครื่องฟอกอากาศตามออนกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะ แนะนำมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีเครื่องฟอกอากาศไว้ใช้ เพื่อปกป้องฝุ่นและมลพิษที่บ้านของตัวเองนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ Tefal Thailand ค่ะ หรือจะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ทีมงาน Tefal พร้อมที่จะให้ข้อมูลตอบคำถามทุกคนอย่างเต็มใจค่ะ แต่ว่าจะมาคอมเมนต์เฉยๆไม่ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จาก Tefal Thailand ค่ะ วันนี้ออนและ Tefal Thailand ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ